ครับพี่ว่าสวัสดีครับผม
เป็นไงหลุดแนวรับไหมคะ
ก็หลุดนะครับแนวรับก็คือจริงๆก็
ค่ะ
ภาพโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่า candle แท่งนี้ไม่ค่อยสวย
อ๋อ
นะครับไม่ค่อยสวยนะครับ มันทำให้ตัวภาพระดับสัปดาห์ที่เรามองฟื้นตัวนะครับพี่ม่อนมันเป็นการฟื้นตัว3วันแล้วก็มาย่อ2วันเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้ ภาพทั้งสัปดาห์เนี่ยจริงๆปิดบวกจากสัปดาห์ที่แล้วแค่จุดเศษๆเอง นะครับซึ่งมันยังไม่ได้เป็นภาพของตัว candle ที่ส่งสัญญาณของการฟื้นตัวที่ มีกำลังอะไรมากมายนะครับทั้งที่ช่วงที่มันดันขึ้นไปเนี่ย ตอนที่ volume เข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ระดับประมาณ 50,000 กว่าล้านบาทนะครับแต่เวลากลับมาเนี่ยก็ถือว่าวันเดียวได้ลงมาค่อนข้างแรงกัน
อืม
volume ขาย2วันนี้คือ 45,000 ทั้ง2วันนะครับ
ค่ะ
อาจจะยังไม่ได้หนักเท่า ช่วงขาขึ้นนี่ดันขึ้นไป volume 55,000 นะครับ
54,000 อืมอืมอืม
50,000 เศษเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ย ภาพ ดูให้ตัดสินใจนะครับภาพของตลาด ดูน่ากังวลเล็กๆนะครับก็จริงๆถ้าเอาเชิงเทคนิคเนี่ย มันอาจจะลงมาย่ำนะครับบริเวณ โลเดิมได้อีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือ 1,220 นะครับเพราะฉะนั้นภาพสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับก็เป็นจุดวัดใจว่าตลาดจะเป็นภาพของการฟื้นตัวได้ประสิทธิภาพไหมก็ดูแนวรับ 1234 กับ 1,220 นะครับ ต้านสัปดาห์นะครับเราดูที่ 1,280 นะครับกับ 1,294 ตัวประเด็นที่ทำให้ตัวราคา หุ้นช่วงบ่ายลงค่อนข้างแรงนะผมก็ใช่ว่า ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องตัวเลขตัวตลาดหุ้นจีนที่ดำดิ่งลงมาด้วยนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยนะครับเห็นว่าภาพมันเริ่มไหลในช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้าๆเนี่ยก็เริ่มค่อยๆซึมลงมานะครับมันมีประเด็นหนึ่งนะครับที่เข้ามานะครับก็คือ ตัวทางการอิหร่านเองเนี่ยเขาเปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่ามาตรการคว่ำบาตรของเขาเนี่ยนะครับจะถูกปลดล็อกในวันจันทร์นี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยดิ่งลงมารับเลยเพราะว่ากังวลในเรื่องตัวเพราะ oversupply ก็คืออิหร่านจะกลับมาส่งออกได้จริงๆราคาน้ำมันที่ลงมาทั้งหมดจากเรื่องของตัวประเด็นนี้มีน้ำหนักมากพอสมควรเหมือนกันนะครับ เรื่องตัวที่อิหร่านกำลังจะกลับมาดำเนินการผลิตก็รอ final ผมคิดว่าราคาน้ำมันใกล้ bottom แล้วนะครับถ้าประเด็นนี้ ประกาศเมื่อไหร่นะครับราคาน้ำมันคงกระแทกรอบสุดท้ายแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมารอบใหม่นะครับงั้นตลาดก็กลุ่มน้ำมันยังเป็นกลุ่มที่เหมือนเดิมไม่น่าสนใจนะครับแนะนำหลีกเลี่ยงก่อนระยะสั้นจนกว่าจะเห็นสัญญาณตัวราคาน้ำมันฟื้นตัวอย่างเด่นชัดนะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะได้ค่ะก็หมายความว่าสัปดาห์หน้าต้องรอดูอาการว่าแนวรับที่พูดถึง
ครับ
1,220 จุดนี้ยังยืนรับกันได้หรือเปล่า
ครับผมจริงๆดูภาพตลาดโดยรวมก็
ค่ะ
candle ไม่ดีแต่ว่าดูทรงแล้วก็ยังมีพื้นที่จะฟื้นตัวอยู่นะครับก็ดูราคาน้ำมันสุดท้ายแล้วกันว่าเรื่องจะยกเลิก
อืม
sanction
ค่ะ
อิหร่านเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าหรือไม่นะครับเพราะมีข่าวแจ้งมาว่า
อ่าฮะอ่า ค่ะ
เหมือนกำลังพิจารณากันอยู่ครับผม
โอ้ยตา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 ยปตทตายแน่เลยเนาะ
<laughs> ก็ลงมาก็น่าจะใกล้สุดแล้วล่ะครับพี่ม่อนเพราะว่า ตัวน้ำมันมันลงมาก่อนแล้วจากประเด็นนี้นะครับคือไม่ใช่หมายถึงว่าประกาศปุ๊บแล้วราคาน้ำมันจะไหลลงไปอีก10 เหรียญ 20 เหรียญอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะ เออ เออเออ เออ
คือมันมีการตอบรับข่าวนี้มาก็
เออที่น้ำมันได้ไหลมาเรื่อยๆเนาะที่อะไร
สมควรนะครับเพราะฉะนั้น ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาประกาศปุ๊บเนี่ยอาจจะมีการกระแทกเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆฟื้นก็ได้ครับ
แบบ on fact แล้วก็ปึ้งขึ้นไปได้นะความจริงออกมาละ
ครับผมครับก็คือเดี๋ยวเรารอดูให้มันชัดเจนสักทีนะครับประเด็นนี้
อืมอืม ใช่ใช่ว่าจริงหรือไม่จริงใช่ไหมฮะอืม ค่ะอ่ะทีนี้ในส่วนของ
<laughs> ครับผมครับ
future ล่ะคะคุณกรภัทร
0 Series H นะครับจริงๆก็หลุด
อีกสอง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
758นะฮะ
ครับ
อืม
ก็จริงๆก็หลุดไปบริเวณที่เรามองไว้
อืม
เมื่อเช้านะครับ บริเวณ770นะครับหลุดก็หลบออกมาก่อนนะครับ
stop เลยเนาะ
ตอนนี้ครับผมตอนนี้คือลงมาลึกนะครับก็อยู่เฉยๆก่อนนะครับมันจะมีแนวรับถัดไปนะครับบริเวณ752นะครับ
ค่ะ อือฮึ
กับบริเวณ745นะครับผม
ค่ะ 745
กรอบนี้นะครับแล้วก็ต้านบนนะครับอยู่ที่ บริเวณ770นะครับซึ่งเป็นจุดที่หลุดลงมานะครับ
กดลงมาเนาะ
ครับผมก็เดี๋ยวอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับยังไม่ทำอะไรครับผม
จากเดิม ค่ะได้ได้ส่วนทองคำนะคะคุณกรภัทร เอาอะไรไหมคืนนี้
ทองคำก็ยังอยู่ที่เดิมที่ม่อนอยู่จะเป็น 1,083นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบเดิมก็คือบริเวณ1,075นะครับจนถึง1,100 นะครับจะเป็นกรอบสวิงในกรอบนี้อยู่ครับ
อืม ค่ะค่ะ CI นี่มายืนที่เดิมนี่โอเคใช่ไหมคะ242ปิดให้
CI เนี่ย candle ก็ไม่สวยเหมือนเซตนะครับแต่ว่าข้อดีคือก็พยายามยืนเหนือ2.40
<laughs> อ๋อเหรอ
บาทที่เราคุยกันนะครับคนเล่นรอบนี้มา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ควรย่อหลุด2.40 บาทคือตอนนี้ยังยืนได้อยู่ก็ยังคงเป็นภาพของการที่พยายามที่จะไต่ระดับขึ้นไปอยู่นะครับผม
อืมอืม
ก็ไม่หลุด2.40 บาทเราก็ยังคงเก็งกำไรต่อนะครับ
ค่ะตัวบิ๊ก
สำหรับคนที่เล่นรอบนะครับก็ดูแนวต้านเหมือนเดิม2.52 บาท
ค่ะ
2.60 บาทก็2.70 บาทนะครับ
อืมวีไอตัว CI ที่คุณกรภัทรให้ดูเอาเนาะ
ครับตัว
เออ
COM7 ก็วันนี้ก็ย่อลงมาเหมือนกันนะครับจริงๆคือบวกนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเกือบหลุด อืมอืมยืนบวกได้
แต่คือย่อจากภาคเช้าที่คุยกันเนี่ยก็ คือไม่หลุด6บาทก็ยังถือต่อได้นะครับถ้าหลุดก็ล็อก
ค่ะ
profit คนที่มีนะครับผม
อืมค่ะหุ้นที่คุณกรภัทรตามอยู่เนาะสองตัวหลักนี้
ครับผมก็ TCAP ก็เหมือนกันยังไม่หลุด 37 ก็ถือต่อ
อ่ะ ค่ะค่ะยังไม่หลุด 37เนาะ
ครับผมครับ
เออเอาแข็งแข็งอยู่เนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหุ้นของคุณกรภัทรก็ยังยืนนะคะชนะ